สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ทุกๆคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้ว และกลับมาพบในหัวข้อเดิมก็คือ การเปรียบเทียบความยาวและความสูง ครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปคือ เราเปรียบเทียบในหน่วยของเซนติเมตรกับมิลลิเมตร ครั้งนี้เราจะเปรียบเทียบในหน่วยของเมตร เซนติเมตร กิโลเมตร และเมตร อ่า ไปดูกันค่ะ ตัวอย่างแรกของคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง เชือกยาวหกเมตร ผ้ายาวสองเมตรหกสิบเซนติเมตร เชือกยาวกว่าผ้าเท่าไหร่ การเปรียบเทียบก็คือการลบ การที่เราจะลบเลขในเรื่องนี้ เราจะต้องตั้งวิธีทำ ใส่หัวเข้าไปเพราะหน่วยของมันคือเมตรกับเซนติเมตร อ่า แล้วใส่ตัวเลขให้ตรง เชือกยาวหกเมตร ก็ใส่หกให้ตรงเมตร อ่า มีเซนติเมตรไหมคะลูก ไม่มี ถ้าไม่มีให้เราใส่ศูนย์เข้าไป เสร็จแล้ว ผ้ายาวสองเมตร ใส่สองให้ตรงเมตร หกสิบเซนติเมตร ใส่หกสิบให้ตรงเซนติเมตร เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายลบเข้าไป แล้วก็ใส่เส้นเข้าไปนะคะลูก อ่ะ ทีนี้เรามาลบกันดูสิว่า ลบได้ไหม ศูนย์ ลบหกสิบได้ไหม เวลาคุณครูลบ คุณครูจะลบเป็นก้อนนะคะ เรื่องนี้ หรือเราจะลบตามหลักก็ได้ จากหลักหน่วยไปหลักสิบ แต่การลบเป็นก้อนจะง่ายกว่านะคะ อ่ะ เรามาดู ศูนย์ลบหกสิบได้ไหม ลบไม่ได้ ไปยืมหกมานะคะ หกเหลือ ห้า ศูนย์กลายเป็น ศูนย์กลายเป็น หนึ่งร้อย เพราะอะไร เพราะเราไปยืมหกมาหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรเมื่อมาเปลี่ยนเป็นเซนติเมตร มันคือหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะลูก อ่า เสร็จแล้วเราก็มาลบกันทีนี้ หนึ่งร้อยลบหกสิบได้สี่สิบ ห้าลบสองได้สาม อ่า คำตอบของข้อนี้คือ เชือกยาวกว่าผ้าสามเมตรสี่สิบเซนติเมตร อย่าลืมว่าหนึ่งเมตรเราเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะลูก ตัวอย่างต่อไปเลย ตัวอย่างที่สอง กระดานยาวแปดเมตรยี่สิบเซนติเมตร โต๊ะยาวสามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร กระดานยาวกว่าโต๊ะเท่าไร เหมือนเดิมค่ะ เราก็แสดงวิธีทำ ใส่คำว่าวิธีทำเข้าไป หัวของมันคือ เมตรกับเซนติเมตร เราก็ใส่เข้าไป เมื่อใส่เสร็จ ใส่ตัวเลขค่ะทีนี้ กระดานยาว แปด เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร โต๊ะยาว สาม เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร ใส่เครื่องหมายลบเข้าไปค่ะ แล้วเรามาทำการลบกันทีนี้ ลบเป็นก้อนเหมือนเดิมนะคะลูก อ่า ก้อนของมันคือก้อน ยี่สิบ ลบก้อน เจ็ดสิบ ถามตัวเองไปว่า ยี่สิบ ลบ เจ็ดสิบ ได้ไหม ลบไม่ได้ ไปยืมมานะคะ อ่า ไปยืม แปด มา แปด เหลือ เจ็ด เวลาเรายืมมา เรายืมมา หนึ่ง เมตร หนึ่ง เมตรมาเปลี่ยนเป็นเซนติเมตร จะได้ หนึ่งร้อย เซนติเมตร หนึ่งร้อย มาบวกกับของเดิมอยู่แล้วคือ ยี่สิบ จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาลบกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ เจ็ดสิบ ได้คำตอบคือ ห้าสิบ ค่ะ ต่อไป เจ็ด ลบสาม เหลือ สี่ คำตอบของข้อนี้คือ กระดานยาวกว่าโต๊ะ สี่ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ต่อไปไปเลยนะคะลูก ตัวอย่างที่สาม ถนน A ยาว เจ็ด กิโลเมตร ห้าร้อย เมตร ถนนสาย B ยาว สี่ กิโลเมตร แปดร้อย เมตร ถนนสาย A ยาวกว่าถนนสาย B เท่าไหร่ เหมือนเดิมค่ะ เราก็แสดงวิธีทำใส่วิธีเข้าไป แต่ในหน่วยของมันคราวนี้ในข้อนี้ หน่วยของมันคือกิโลเมตรกับเมตร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่หัวมันเป็นกิโลเมตรกับเมตร อ่า แล้วเราก็ใส่ตัวเลขให้ตรง ถนนสาย A ยาว เจ็ด กิโลเมตร ห้าร้อย เมตร ถนนสาย B ยาว สี่ กิโลเมตร แปดร้อย เมตร การเปรียบเทียบก็คือการลบ เราก็ใส่เครื่องหมายลบเข้าไป เสร็จแล้วเรามาทำการลบกัน ลบเป็นก้อนเหมือนเดิมนะคะลูก ห้าร้อย ลบแปดร้อยได้ไหม ลบไม่ได้ เราก็ต้องไปยืมมา ไปยืมจาก เจ็ด เจ็ดเหลือ หก ห้าร้อย ไปยืมมา ยืมจากเจ็ดมา เจ็ดโดนยืมมา หนึ่ง หนึ่งนั่นคือ หนึ่ง กิโลเมตร เมื่อเรามาเปลี่ยนเป็นเมตร มันจะได้ หนึ่งพัน เมตร พอ หนึ่งพัน ได้มาแล้วก็จะมาบวกกับของเดิมคือ ห้าร้อย ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ทีนี้เราก็สามารถลบกันได้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ลบแปดร้อย เหลือ เจ็ดร้อย หก ลบสี่ เหลือ สอง คำตอบของข้อนี้คือ ถนนสาย A ยาวกว่าถนนสาย B สองกิโลเมตร เจ็ดร้อยเมตรนะคะลูก เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย พอจะเข้าใจกันบ้างไหม คุณครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจและสามารถทำการบ้านของคุณครูได้ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ